Yakyaika เจ็ดเก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้พี่อันขับก็ซอยค่ะ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ละ ค่อยๆไล่ซอยไป วันนี้ตากล้อง ยุงเยอะค่ะ ยุงเยอะ ตากล้องจะพูดมากนิดนึงวันนี้ เมายากันยุง ยุงเยอะ จุดยากันยุงไว้ด้วยทาด้วยจบเลย อันนี้ก็เดี๋ยวไล่ไป โอ้ย คือ อันนี้ยังไม่ตัดนะคะ ตรงนี้ก็จะวิ่งซอยครั้งเดียวนี่ใกล้ละ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆ มันก็จะ slope ลงมาเรื่อยๆ แต่ตรงเนี้ย ตรงช่วงบ้านคนเนี่ยคือจะไอ้นี่นิดนึง อันตรายหน่อยนึง เพราะว่าเขายังพาเด็กมานั่งตรง แค่ใต้ต้นยาง ประจำที่ประจำเขา เขาไม่กลัวเลยนะคนแถวเนี้ย คือวันนั้นอะที่เจ้าอยากตัดหญ้าพี่คนขับตัดอะเราบอกเขาแล้วสองสามรอบแล้ว แต่เขาก็ยังไม่ขยับ แล้วพอช่วงบ่ายใช่ไหมคะ เราก็คิดว่าเออเขาเด็กหลับแล้วคงพาเด็กเข้าแล้ว เด็กสองคนผู้ใหญ่สามคน เปล่าค่ะ ช่วงบ่ายเจ้ายักษ์ไปต้องตัดตรงนั้นไงคะ เพราะว่าต้องตัดหญ้าให้มันเสร็จแล้วก็ไป เขาก็นอนตรง แค่เขาเขาเอาแค่ตั้งไว้ตรงตรงริมแดนเลยใช่ไหมแล้วก็มันจะอยู่ต้นยางตรงเนี้ยแบบเนี้ย อยู่ริมแดนเลย เขาไม่ขยับเลย เขานอนตรงนั้นแหละ เฮ้ยเราก็ตกใจมันอันตรายค่ะ มีของด้วยอ่าหมายถึงกิ่งไม้แล้วก็พวกขยะพวกอะไรที่ก็อยู่แถวๆนั้นนะคะ เพื่อนค่ะแบบ <laughs> แกหงุดหงิด หงุดหงิดเพราะว่าเออแกก็บอกไปรอบหนึ่งมอแล้วตากล้องเนี่ยก็ไปบอกเขาแล้วสองสองรอบอีกสองรอบ บอกว่าขยับหน่อยได้ไหมคะ เลื่อนแป๊บนึง เดี๋ยวให้เขาตัดหญ้าเสร็จก่อนค่อยออกมานอนก็ได้ ค่อยออกมานั่งนะ เพราะมันอันตราย อะไรกระเด็นโดนมันจะแบบ จะเจ็บตัวกันเปล่าๆเขาไม่ยอมเขาก็นั่งต่อ เขาไม่ธุระโอเค พี่ พี่คนขับแกก็โอ๊ยตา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 ยเสร็จแกก็ทำไปค่อยๆขยับขยับขยับช้าไม่ทำก็ไม่ได้นะเพราะว่า มันตัดหญ้าจะหมดแล้ว อันนี้ลุ้นตอนซอยอีกทีนึงนะ <laughs> ว่าเขาจะเอาไงเขาจะขยับไหมถ้าไม่งั้นก็ต้องแบบเออ เพราะถ้าดันไปไม่รู้ดันตรงไหนไปไว้ตรงไหนนะคะเพราะว่ามันเป็นติดแดน เพราะเราอะตัดหญ้า ถ้าดันไปคือเหมือนข้างๆอะเราดันได้แต่นี่พอดันไปมันก็บ้านเขาไง มันแดนเขตแดนมันแค่นั้น แล้วเขาไม่ขยับหนีเลยเราก็กลัว เกิดพลาดขึ้นมานิดนึงขึ้นมา โหยเป็นเรื่องเลยนะคะ ขนาดเราอ่ะเดินไกลๆอยู่ไกลๆอ่ะเวลามัน กระเด็นโดนอะไรขึ้นมา ปากยังแตกเลย ขายังเขียวเลย แล้วถ้าเกิดไปโดนเด็กอ่ะโดนลูกเขาหลานเขาอะไรเงี้ย เป็นเรื่องเลย ก็เลยวันนั้นก็เลยต้องทำแบบช้าๆค่อยๆกระดึบกระดึบ แล้วพอ ใกล้เสร็จ จ้ะ บ้านติดกัน ขี่มอไซค์ออกมา อันนี้เห็นคาตาเลยแกก็ไม่เพื่อนขับแก ไอ้นี่ถอยรถใช่ไหมคะแกถอยถอยไปแก จ้ะอันนั้นเขาก็แบบ คือไม่หยุดรอเลยค่ะว่าเออให้รถถอยพ้นไปก่อนใช่ไหมรถมันทางตรงมันถอยแกตัดเลย อีกนิดเดียวพี่ขับจะถอยถอยชน นิดเดียวจริงๆเลยโหแบบ อะไรอ่ะ คือเขาแบบรอให้รถไปก่อนไม่ได้ไงเขาต้องขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปสวนออกไปนะเขาแบบเขาเหมือนรีบมากเลย เหมือนถอยอย่างเงี้ยถอยมาแล้วแกตัดไปพั่วเลยอย่างเงี้ยต่อถอยด้วยแล้วแกเปิดเครื่องตัดหญ้าด้วยนะเพื่อนขับอ่ะ โอ้ย เป็นอะไรที่แบบ <laughs> ระแวงมากเลยนะคะตัดหญ้าแถวๆเนี้ยฝั่งเนี้ย ฝั่งนู้นหรอกแต่ถ้าฝั่งข้างหลังนี้มันคือบ้านเช่ามันก็ไม่เป็นไรเขาก็ มีอะไรกั้นกำพงกำแพงแต่มันก็บ้านเขา แต่คือเขาไม่ระวังเอ้ย อันนี้เราเตือนแล้วนะคะไม่ใช่เราไม่เตือนเราบอกเขาแล้วบอกว่ามันอันตรายนะคะเดี๋ยวค่อยออกมาได้ไหมอะไรประมาณนี้ ไม่ยอม ไอ้ใจก็คิดนะเออไม่ยอมไม่ยอมแล้วแต่ละกันถ้าโดนอ่ะจะเจ็บจะรู้สึกแต่ไม่ ไอ้ใจคิดอย่างนี้แต่แบบเฮ้ย อีกแง่หนึ่งไม่ได้เราต้องรับผิดชอบถ้าโดนเขาขึ้นมา กลายเป็นเรื่อง มันจะกลายเป็นเรื่องกลายเป็นยุ่งเลยแต่แบบโอ้ยอะไรเงี้ยยุ่งจริงเลย อันนี้ยังนั่งอยู่นะคะไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวไปบอกอีกทีจะ ไอ้นี่ไหม แต่ว่ายังหรอกค่ะ บอกว่าเดี๋ยวถ้าเพราะว่าเมื่อกี้บอกไปว่าตอนเราเข้ามาเราบอกว่า ถ้าเกิดเขาตัดหญ้ามาถึงตรงเนี้ยใกล้ๆนี่ช่วย หลบนิดนึงนะคะระวังหน่อยอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวมันจะโดนอะไร เขาก็มองอย่างเดียวเขาไม่ได้พูดอะไรนะ เขาไม่ได้พูดอะไร เขาแค่รับฟัง แต่ไม่รู้ว่าเขารับรู้หรือเปล่า อันนี้ต้องรอลุ้นอีกทีค่ะเพราะยังเหลืออีก หลายหลายหลายเที่ยวอยู่ถึงนู่นเลยนะยังเหลืออีกหลายเที่ยวอยู่ <laughs> ต้องลุ้น เคค่ะวันนี้ตากล้องบอกอย่างที่บอกค่ะพูดมากอีกแล้ว เมายากันยุง ยุงเยอะมากๆเลยค่ะวันนี้ เมื่อวาน เมื่อวานนะคะ ไปซื้อน็อตให้เจ้ายักษ์ ข้ามแดนไป ฝั่งนู้นไม่ใช่ฝนตกนะคะ เดี๋ยวแต่ฝั่งนู้นเลย ฝั่งเนี้ยออกจากตรงเนี้ย ตรงเนี้ยฝนตกนะคะ ตกสองรอบ แต่ว่า เราพ้นจากตรงนี้ไปถึงห้าแยกเนี่ยไม่ไกลนะไม่ถึงกิโลฝนไม่ตกสักเม็ดยาวไปนู่นเลย แห้งแล้งมาก โอเคค่ะ ตากล้อง <laughs> ไม่พูดมากเหลือพบคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่เจ็ดเก้าศูนย์ขอบคุณพี่เพื่อนที่กดติดตามนะคะเจ้ายักษ์ก็จะวิ่งเที่ยวเดียวยาวๆไปหรือว่าซอยนะคะ สวัสดีค่ะ